สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ปากคลองตลาดนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาซื้อดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์นะคะ นี่นะคะร้านนี้ จัด ช่อดอกไม้นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูราคากุหลาบกันนะคะว่าราคากุหลาบปีนี้นั้นจะแพงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยว ตามน้องนิดไปดูเลยค่ะ เริ่มจากหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบไปเลย นี่ จะมีของวางขายเยอะแยะ มากมาย มืดอะ นี่นะ มันก็จะมืดๆหน่อย นี่ เรา ต้องซื้ออะไรบ้าง โบด้วยนะทุกคน ไปต่อไปต่อเลย ตะกร้อตะกร้อ สีขาวเท่าไหร่คะ ห้าร้อยบาทนะทุกคน เป็นไรจ๊ะ ก็ยังไม่มีมาเยอะเท่าไหร่นะคะ
ไว้วางในตู้น้ำแข็งธรรมดาได้ไหมคะ
นี่นะคะ กุหลาบ ใหญ่ <laughs> ดูดู ถ่ายเฉย อันนี้อันเล็ก ถ่ายให้เขาดู กี่บาท นี่ วันนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ดอกไม้ถ่ายอีกแล้ว นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านจัดดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ราคานะคะก็แล้วแต่นะคะขนาดของดอกไม้นะคะ ราคาจะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
ร้านอะไร อ่ะ
แวะปากคลองนะคะ ก็สามารถมาสั่งได้นะคะ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตานะคะต่างๆนะนี่ราคาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
พอตอนนี้อยู่
ราคาก็ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆสามารถชมได้เลยนะคะว่า แต่ละอย่างนั้นราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่ มาเลือกซื้อได้ที่ปากคลองตลาดได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
ก็
ค่ะและเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ที่ซื้ออุปกรณ์จัดช่อดอกไม้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว พาชมดอกกุหลาบอีกก่อนนิดนึงนะคะ เราก็จะไปซื้อนะคะ พวกโบนะคะ ริบบิ้น นะคะ แล้วก็กระดาษจัดช่อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวตามน้องนิดเลยนะคะ นี่นะคะ ตลอดทางนะคะ ก็จะมีดอกกุหลาบนะคะ ขาย นะคะ ตลอดทางเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะเป็นดอกกุหลาบตะกร้อนะคะ ต่างๆนะคะ นี่นะคะ
นี้เราก็อยู่ที่
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะข้ามไปที่ตลาดดอกไม้ยอดพิมานนะคะ ทางโน้นนะคะ เพื่อที่เราจะไปซื้อนะคะ อุปกรณ์จัดช่อนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วนะคะ อุปกรณ์จัดช่อก็จะมีนี่เลย เยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราจะเอาอะไรแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ นี่นะคะ ร้านเดียวจบเลย ค่ะ เราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ และเรานะคะก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้กุหลาบมา ห่อละห้าร้อยบาทนะคะยี่สิบห้าดอกนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆถูกใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องน้องนิดชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดอกไม้